อี พี นี้นะครับ พาน้องไปเราจะพาไปสอบ TOEIC
สุดยอดมาก
ลืมบัตรประชาชน
เรียกแก๊ปใช่ไหม
แก๊ปไม่ได้นะยังไม่ทันพาเปรมไปทำบัตรประชาชนใหม่เลยไหม
ได้
สิบ
เฮียคุณเหลือเพียบเลย
ทำไม่ทันครับ
แต่กูทำไม่ได้
TOEIC นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่จะใช้เกี่ยวกับการยื่นสมัครงานฮะ
อันนี้ผมไปยื่นราชการได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าคุณทำงานราชการคุณไม่ได้ขึ้นเงินเดือนนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะพี่
มันไม่ถึงไง
ไม่ใช่ไพ่นายน้อง
โอ้โห
กินไป มุกเรียงแถวแล้วกันในเมื่อถ้ายืนกันขนาดนี้อ้าวนับหนึ่ง
หนึ่งสาม
โอเคกลับบ้านเลยทุกคน
ไอ้มุกภาษาอังกฤษนี่ไงโบกสะบัดพัดเสีย
เกียร์หลุดนะไม่ใช่อันนั้นโบกสะบัดที่ไหนล่ะก็มีแต่เบ
ลองพี่เติ๊ดไม่ต้องพูดอะไรเลย
ไม่ได้ไม่ได้ โอเคตอนนี้เราอยู่ในรายการพาน้องไปนะครับเป็นรายการที่เราไม่ได้ทำมานานแล้ว
ครับ
อี พี นี้นะครับพาน้องไปเราจะพาไปสอบ TOEIC
สุดยอดมาก
คิดง่ายๆการสอบ TOEIC ก็คือการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษนี่เองซึ่งทอมก็ เคยสอบเรียบร้อยแล้ว
เคยสอบแล้วเคยสอบมาแล้วสองครั้งครับ
เก้าร้อยเก้าสิบ
ไม่ใช่เก้าร้อยเก้าสิบนี่คือมันเต็มสูงสุดที่เคยทำได้คือเก้าร้อยห้าสิบครับเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนานมากแล้วครับซึ่งคะแนนหมดอายุแล้วด้วยเพราะมันมันใช้ได้สองปีไงซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไปสอบอีกทีวันนี้เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่
เฮ้ยไม่เขาถ่อมอ่ะ
วันนี้ดูถ่อมวะปกติไม่ใช่อย่างนี้มา
ปกติมานะมาเฮ้ยกูเก้าร้อยนะกูเก้าร้อยเก้าสิบนะ
เก้าร้อยห้าสิบ
พอจะไปสอบจริงๆขึ้นมาคุณทอมคุณทอม
เผื่อไว้ก่อน
ใน อี พี อื่นๆคุณโม้ตลอด
ผมพูดเป็นการให้ข้อมูลเฉยๆไม่เคยพูดด้วยน้ำเสียงแบบยกตนเหนือกว่าคนอื่นไม่เคยเลย
โอเคขอบคุณครับยินดีด้วยครับ โอเคการสอบ TOEIC นะครับมันจะแบ่งออกเป็นสามประเภทหลักๆนะครับผมมีข้อมูลอยู่ในมือด้วยนะครับอันแรกคือ TOEIC Bridge ก็คือการแบบวัด skill ทั่วไปนะครับอยากรู้ว่าภาษาอังกฤษเราอยู่ประมาณไหนก็ไปสอบอันนี้ได้แล้วก็มี TOEIC Speaking and Writing นะครับข้อสอบวัด skill การพูดแล้วก็การเขียนตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึง Native Speaker เลย
ครับผม
นะครับ Native Speaker คืออะไรครับ
คือเขียนและอ่าน สุดยอดสุดยอด
ไม่ใช่ไม่ใช่
Native Speaker ก็คือการพูดประหนึ่งว่าเป็นเจ้าของภาษา
เช่นเราเป็น native speaker ของภาษาไทย แล้วอันสุดท้ายนะครับ TOEIC Listening and Reading นะครับข้อสอบวัด skill ระดับเริ่มต้นจนถึง native speaker เหมือนกันและก็เป็นข้อสอบที่ใช้ในวงกว้างที่สุดและเป็นสิ่งที่เราจะไปสอบกันในวันนี้ครับ
อยากรู้เลยว่าคัดคนจากอะไร
คัดคนจากอะไร
ได้ยินคำถามว่าคัดคนจากอะไร
ไม่ผมฟังนี่ผมกำลังจะบอกพวกคุณผมกำลังสงสัยอยู่เหมือนกันผมกำลังจะบอกพวกคุณ
แค่ native speaker ยังตอบผิดเลย
ไอการสอบเนี้ยเขาสอบกันทำไม
ครับ
เอาคะแนนไปทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ
นะครับ
คือคือตรงนี้ที่ต้องอธิบายเพราะว่าบางคนเนี่ยที่ไม่เคยศึกษาจะสับสนระหว่าง TOEIC TOEFL ไอ เอล การเอาไปใช้งานนี่มันต่างกัน ซึ่งอันที่ต่างจากเพื่อนที่สุดคือ TOEIC
ใช่
นะครับ คืออย่างถ้าเป็น ไอ เอลส์ กับ TOEFL เนี่ย คือส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้สำหรับยื่นเพื่อไปเรียนต่อมหาลัยที่ต่างประเทศ หรือว่าหลักสูตรอินเตอร์บางที่นะครับ แต่ TOEIC เนี่ยมันยังไงครับพี่เติ๊ด
TOEIC นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่จะใช้เกี่ยวกับการยื่นสมัครงานฮะ
อ๋อ
เป็นการยื่นสมัครงานที่ต่างๆ เขาจะมี requirement มาบอกว่า เฮ้ย คุณจะทำงานที่นี่ คุณต้องได้คะแนนเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสื่อสารเบื้องต้นนะครับ การทำงานมันก็มีโอกาสที่เราจะได้ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสารนะดังนั้นควรจะสอบกันไว้ ครับผม
อ่ะผมบอกเบื้องต้นแล้วกันว่าการทำงานที่ว่าเนี่ยเขาต้องการคะแนนประมาณเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เราก็ได้ข้อมูลเหล่านี้มาจากศูนย์สอบ TOEIC
ครับ
นี่แหละนะครับ ถ้าเป็นสายการบินทั้งในไทยและในเอเชียนะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ จนถึง หกร้อยห้าสิบ คะแนน แล้วก็พวกองค์กรเอกชนชั้นนำทั่วไปไม่ต้องเป็นสายการบินนะครับ เช่นปตทก็จะหกร้อย
ครับ
อยู่ถึง หกร้อยห้าสิบบวก
อืม
ครับผม
นึกออกไหมเพราะฉะนั้น TOEIC ก็มีความสำคัญเหมือนกัน เออ TOEIC นะครับประโยค TOEIC อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นทักษะที่เราสามารถไป up เงินเดือนเราได้
ครับ
ในเออไม่ใช่ที่นี่ ข้าราชการนะครับตำแหน่งทั่วไปถ้าเกิดว่าสอบได้ สองร้อยห้าสิบ จนถึง สี่ร้อย เนี่ยจะได้เงินค่าภาษาเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือส่วนของราชการนะครับ แต่ว่าเอกชนบางบริษัทเนี่ยก็อาจจะกำหนดเลยครับว่าถ้าสมมุติพนักงานเนี่ยได้คะแนน เจ็ดร้อย ขึ้นไป เงินเดือนบวกเพิ่ม หนึ่งพัน บาท แปดร้อย ขึ้นไปบวกเพิ่ม สองพัน สามพัน หลาย ๆ บริษัทก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน สังเกตว่าบริษัทส่วนใหญ่ที่กำหนดคะแนน TOEIC ก็คือบริษัทที่พนักงานเนี่ยจะต้องมีโอกาสได้คุยกับชาวต่างชาติเลยนะ
ครับ
เออซึ่งนั่นแปลว่าอย่างบริษัทเทพลีลาเองเนี่ย
มา
อ่าสอบสอบไหมครับ TOEIC
บางทีก็เจ้านายก็พูดไทยคำอังกฤษคำเราก็งงเหมือนกัน
อ่ะมันก็ไม่ทันไม่ทันเหมือนกัน
นี่คุณแซะอะไรผม
ไม่มีครับไม่มีครับเขา
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
โยนภาษาอังกฤษจากพี่เติ๊ดบ่อยครับแล้วก็ชอบชอบเอามาใช้กับ
เจอบ่อยครับเขาพูดไทยคำอังกฤษคำเขาแล้วเขาชมผมว่าผมเป็นคนมีเอ่อ employee มาก
ก็คือเป็นบริษัทใหญ่อ่ามีพนักงานลูกน้องหลายคน
มี empathy
เออ empathy
ผมบอกว่าคุณนะมีความเป็นผู้นำนะ เพราะคุณมีมี empathy ที่ดี
อ่า
listening นะครับจะมี หนึ่งร้อย ข้อ reading มี หนึ่งร้อย ข้อ listening ก็ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คะแนน reading ก็ สี่ร้อยเก้าสิบห้า คะแนนนะครับ เวลาสอบรวม สอง ชั่วโมง คะแนนเต็มอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ เขาจะแบ่งออกเป็น เจ็ด part นะครับ part ที่หนึ่งนะครับจะเป็นตัวเลือกรูปภาพ
ลักษณะของข้อสอบคือเขาจะมีภาพมาให้ดูในข้อสอบนะ แล้วก็เวลาเราฟังอ่ะเราจะฟังประโยคสี่ประโยค แล้วเขาจะให้ตอบว่าประโยคไหนคือข้อเท็จจริงที่อยู่ในภาพ
และ part ที่สองนะครับเราจะได้ยินประโยคคำถามรวมไปถึงได้ยินทั้งสามคำตอบ part สามนะครับเราจะได้ยินบทสนทนานะครับจากนั้นน่ะก็ต้องตอบคำถามจากสิ่งที่ได้ยิน part สี่นะครับจะได้ยินข้อความจากคนพูดหนึ่งคนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการเล่าเรื่อง part ห้านะครับเป็นส่วนของ reading ละเรื่อง grammar แล้วก็ vocab นะครับเติมคำในช่องว่าง
ครับ
part หกนะครับเติมคำในช่องว่างเหมือนกันนะครับจะเป็นข้อความที่ยาวขึ้นเป็นบทความหรือว่าประกาศต่างๆ
ครับ
part เจ็ดนะครับอ่านข้อความแล้วก็ตอบคำถามจะมีทั้งบทความประกาศรับสมัครงานอีเมลข่าวหนึ่งบทความนะครับจะมีให้ตอบประมาณห้าข้อ TOEIC listening กับ reading นะครับที่เราจะไปสอบกัน นะครับ ตรงนี้ไม่มีใครติวข้อสอบมา
ครับ
เราก็จะเอาแบบระดับที่เรารู้ตอนเนี้ย ไปสอบเลย
ถามคำถามสำคัญคำถามเดียวเลย เจ้าหน้าที่เป็นคนไทยใช่ไหมครับ
เจ้าหน้าที่เป็นคนไทยครับ
เพราะฉะนั้นสบายใจได้
ถ้าอังกฤษมาตั้งแต่แรกก็ไม่ได้สอบหรอกกูว่า
requirement ของเทพลีลาความจริงอ่ะสำหรับพี่เองอ่ะมันแค่เอาไว้ใช้ในการ research หรือบางคอนเทนต์เรามีคนต่างชาติมาเราจะได้สื่อสารให้หน่อยเพราะฉะนั้นผม require ไม่เยอะเต็ม เก้าร้อยเก้าสิบ เทพลีลาจะ require แค่ ห้าร้อย พอ การอ่าน สามร้อย การฟัง สองร้อย
ลองไปสอบดูก่อนแม่อาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้น
คาดหวังเท่าไหร่ครับคิดว่าจะได้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
เฟรมน้อยไป
ผมจะตั้งใจทำ
ตั้งใจทำ
แต่ผมเอา
คิดว่าได้เท่าไหร่
เอาต่ำไว้ก่อนไง
ผมให้คุณนะ สี่ร้อยห้าสิบ บวกขึ้นไป
พี่มั่นใจเลยใช่ไหมจากที่
มั่นใจมั่นใจผมรู้สึกว่าทำได้ สี่ร้อยห้าสิบ บวกขึ้นไป
แต่ว่าเราคาดหวัง ห้าร้อย แต่ผมเชื่อว่าคุณน่าจะได้อย่างน้อย สี่ร้อยห้าสิบ ไอ้มักมึง แปดร้อย
ผมผมประมาณเนี้ยผมว่าผมประมาณ
ไม่แต่วันนั้นพี่เก่งมาก
สักสี่ร้อยห้าสิบ
ไม่มึง แปดร้อย ของทอม เก้าร้อยเก้าสิบ
เดี๋ยวเต็มเลยไม่ได้
เต็มไปเลย
ผมว่าถ้าแบบ
เต็มไปเลย
ไม่เอาอันนั้นมันเต็มมันจะได้ยังไงล่ะ
ร้อยเดียวผมก็ดีใจแล้วครับ
เฮ้ยเกินมีเกิน
เดี๋ยวกูตั้งให้ อ๋อแต่ตั้งไปแล้วนี่อย่างน้อยทุกคนห้าร้อยไงหกร้อย หกร้อย หกร้อย
อ้าวเมื่อกี้บอกสี่ร้อยห้าสิบ
หกร้อยหกร้อย
ทำไมตั้ง
ของผมเก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบเหมือนกัน
เก้าร้อยห้าสิบเท่าที่ทอมชอบโมไว้แล้วกัน
เออ
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปสอบกันครับ
ไปครับ
ไป
ไม่ได้เอากระเป๋ามาเลย
ลืมบัตรประชาชน
เรียกแก๊ปใช่ไหม
แก๊ปไม่ได้นะแก๊ปไม่ทัน
ไม่ไม่อยู่ที่ออฟฟิศนั่นแหละ แม่งว่าและลืมหยิบอะไรอันนี้เป็นตัวอย่างเคสตัวอย่างนะครับ
ไม่เป็นไรครับทุกปัญหาเนี่ยมันมีทางออกเสมอนะครับพาเปรมไปทำบัตรประชาชนใหม่เลยไหม
ได้
ตอนนี้เราถึงที่อโศกและตึก บี บี นะครับก็เป็นสถานที่สอบของ TOEIC แล้วก็ยังเข้าไปไม่ได้เพราะว่าไอ้เปรมลืมเราบัตรประชาชนมา
เดี๋ยวมันก็มาถึงไม่ไม่ต้องบอกเขาก็ได้
เตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วเตือนอีกใช่ไหมเขาก็ส่งอีกกี่นาทีถึงครับ
อ่าเขาเพิ่งถึงออฟฟิศครับน่าจะประมาณยี่สิบนาที
จะถือว่าถ้าไม่ได้สอบก็จะถือว่าไม่ถึงห้าร้อยจะเป็นศูนย์เลยพอเป็นศูนย์เลยเนี่ย ลดเงินเดือน
ไม่ให้โอกาสพูดเลย
โอเคเราจะใช้เวลาสอบกันประมาณน่าจะประมาณสองชั่วโมงนะครับแล้วก็พอเราสอบเสร็จแล้วเราก็จะรอผลกี่วันนะ ประมาณ สองถึงสาม วันครับใครที่จะมาสอบนะครับเราต้องโทรมาจองก่อนไม่ใช่อยู่ๆมาที่นี่เลยไม่ได้นะครับก็มีค่าใช้จ่ายคนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทอย่าลืมนะครับพกบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตของคุณมาสอบด้วยไม่งั้นจะเป็นแบบไอ้คนนี้ นะครับ
เคสตัวอย่าง
โอเคเดี๋ยวสอบเสร็จแล้วเจอกันครับไปกันเลย
เดี๋ยวรอดู
ตอนนี้ผมเขาเรียกว่าไปสอบไม่ทันเพราะผมลืมเอาบัตรมาส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
นี่พี่เต็มเขามาได้แค่ยี่สิบเนี่ยจะเข้า
ไม่ตั้งใจ มันไม่มีใครตั้งใจหรอก
ข้างบนเขาบอกจริงใช่ไหมว่าไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันมันต้องยี่สิบ
แล้วต้องแจ้งก่อนสอบเริ่มตอนนี้ก็ที่รับได้นำสิ่งของสำคัญนะครับสวัสดีครับอุ้ยขอบคุณมากครับ เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ เย้เราได้แล้วนะครับเราได้แล้ว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเลยครับผมอันนี้ผมผิดเองพี่ไม่เป็นไรขอขอขอโทษด้วยนะครับนี่มาแล้วบัตรประชาชนทุกคนบัตรประชาชนมาแล้วแต่ตอนนี้ไม่ทันเพราะว่าเขาบอกว่าบ่ายโมงยี่สิบเนี่ยต้องเข้าไปนั่งด้านในแล้วไม่ควรจะมายืนอยู่หน้าตึกบีบีผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับถ้าคาดหวังผลคะแนนสอบผม ขอโทษด้วยครับ
เก้าร้อยเก้าสิบ
เรียบร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบแน่นอนเฮีย
เฮียทำไม่ทันอ่ะ
โอ้ทำไม่ทันเราทำไม่ทัน
ทำไม่ทันแม่งเยอะสัสท้อเลยตอนเขาประกาศมาว่า สามสิบ นาทีสุดท้ายไอ้เหี้ยกูเหลือเพียบเลย
เออ
อันนี้
ไอ้ที่มันส่งเมลอ่ะ
โอเค
จะรู้สึกว่าไม่ทันผมก็ไม่ทันเหมือนกัน
ยากเอามึงสอบด้วยเหรอ
ไม่ทันสอบ
ผมว่ามันไม่ยาก
นี่แม่ง
เฮ้ย ยังไงนะเล่าสิ
แต่กูทำไม่ได้
คนนี้ดูมั่นใจมากเลยอย่างต่ำเนี่ยเก้าร้อยแปดสิบ
ทำไม่ทันครับ
เฮ้ยทำไม่ทัน
อ่านทันไหม
ไม่ทันครับ
ไม่ทันเฮียไม่มีใครทันเว้ย
บอกเหมือนผมเลย
จริงป่ะ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาจะให้ผลมาโอเคเดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ
ครับ
และเนี่ยคือการที่เราจะมาเปิดผลสอบ TOEIC ของพวกเรา
ครับ
ครับผม
เอาจริงที่น่าสนใจเลยตอนไปสอบอะนะที่น่าสนใจคือเปย์ไม่เอาบัตรประชาชนมา
อันนี้
อันนี้เรื่องหนึ่ง
แล้วก็ใช้แอปไม่ได้ด้วย
ใช่ต้องใช้ตัวจริง
ตัวจริงเท่านั้น
คือถ้าคุณลืมบัตรประชาชนคุณก็เข้าไปสอบไม่ได้
ไม่จำเป็นต้องเตรียมอะไรไปนอกจากบัตรประชาชนเนาะเพราะว่าเขามีปากกายางลบดินสอให้อยู่แล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันสะดวกสบายเตรียมแค่อย่างเดียวเองอะ
ใช่นี่ขนาดเตรียมไปแค่อย่างเดียวนะ
ไม่แต่แต่แต่จะให้ความรู้คุณดูก็คือถ้าถ้าไม่ได้เข้าสอบ
อ่ายังไง
ก็คือไม่ไม่เสียค่าค่าสอบ
อ๋อ แต่ว่าเราต้องไปแจ้งก่อนแพ้ว่าเราจะสละสิทธิ์ต้องยังไงบ้าง
เอาโดนค่าปรับไม่ใช่เหรอนะ
ก็คือถ้าไปสอบอีกอีกรอบถึงจะโดนปรับนะวันนั้นคือแจ้งว่าเราไม่สอบวันนี้ก็ไม่ไม่ไม่เสียค่าอะไร ก็ขอโทษ TOEIC แล้วก็คนดูทางบ้านรวมถึงพี่เติ๊ดเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ
อ่าสำหรับที่สองก็คือแบบรู้ว่าแบบทำไม่ทันว่ะ
ครับ
ทำไม่ทันอย่างแรง
ใช่
ก็ไปบอกภรรยาเลยไปบอกครูเฟิร์นครูเฟิร์นครับผมทำไม่ทันครับ
ครับ
แล้วครูเฟิร์นสิ่งที่ครูเฟิร์นบอกก็คือ TOEIC อ่ะต่อให้คิดว่าทำภาษาอังกฤษหรือพูดภาษาอังกฤษเข้าใจภาษาอังกฤษอ่ะก็ต้องมีการ research มีการติวเพราะว่าเขาขึ้นชื่อว่าทำไม่ทันสำหรับใครนะครับที่แบบไปสอบแล้วเรารู้สึกว่าเออทำได้ไม่ดีอยากจะไปสอบอีกวันเนี่ยเราต้องเว้นจากวันที่สอบอ่ะสอบล่าสุดเนี่ยห้าวัน เว้นไว้ก่อนห้าวันถึงจะไปได้ใหม่
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเพิ่มก็คือก่อนสอบอ่ะผมเจอปัญหาหนึ่งก็คือตอนนั้นอ่ะเพิ่งจะปลูกผมแล้วก็ใส่ไอ้
ผมอยู่หมวกครอบแล้วเขาให้เอาออก
ใช่ แต่คือมันเป็นรอยรอยแผลรอยอะไรใดๆอยู่ก็เลยไม่สะดวกจะถอดก็เลยบอกเขาเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยจะต้องมีใบรับรองแพทย์ว่าเราต้องมีสิ่งนี้ แต่ว่าอ่ะเราไม่มีทำไงก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเราไปทำหัตถกรรมเราไปผ่าตัดมาเขาก็เลยเซ็นในเอกสาร approve ว่าเราสามารถใส่สิ่งนี้เข้ามาได้ครับ
คุณดูแบบไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นกฎของเขา เขาทำตามกฎ
ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่เราสอบแล้วนะถ้าเราไปรับผลเองที่ศูนย์เนี่ยก็คือวันสอบเสร็จวันรุ่งขึ้นน่ะเราจะได้ผลเลย แต่ถ้าเกิดให้เขาส่งทางไปรษณีย์เนี่ยก็จะรอให้จัดส่งมาที่บ้านประมาณ สองถึงสาม วันทำการนะครับ โอเค เรามาทบทวนที่เราคุยกันไปต้นคลิปนะครับ
พี่เจอคนแรกเลยนะ
ไม่ไม่เราน้อยออกกัน มันถึงจะมัน
เดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้ จะได้จะได้แฟร์ๆถึงเวลาแล้วครับที่ต้องโอเวอร์ไนท์ออก
ครับ
ออกได้
นะแม่งแม่งรับตัวเองเป็นพิธีกรเลย
ออกได้ เปิดเอาเลยสองคนนะครับทุกคนเก็บนะครับ
สองคนสองคน
ยังยิงยาวปากกระเป้ายิงชก
กูรอด
มึงก็ต้องเปิดอยู่ดี
เดี๋ยวคุณมองกล้องไว้นะ พวกเราดูก่อน มองกล้องไว้
ได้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 
เฮ้ย
ขอดูหน่อย
พลาดทีพลาดเดียวเลย
ขอดูหน่อย
พี่คิดว่าได้นะตอนแรก
ได้อะไร
ร้อยนึง
น้อย
โอ้ยน้อยไปน้อย ตอนที่เขาบอก สามสิบนาทีผมเหลืออยู่ แปดสิบ ข้อ
ร้อยหนึ่งมันเกินอยู่แล้วสอง
อ่ะร้อยห้าสิบ
อ่ะร้อยห้าสิบอ่ะ
ร้อยห้าสิบ
เขาเป็นเล่นไว้
ดูทรงแล้ว ไม่ถึงร้อยด้วยอ่ะ
และคะแนนที่นัดได้ก็คือสองร้อยแปดสิบ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเยอะนะ
เกินคาดแบ่งเป็น listening นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ reading นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ครับ
ตรงนี้ผมจะบอกว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ TOEIC เขาจะวิเคราะห์จากคะแนนสอบของเราอะครับ โดยการบอกว่าการสอบของเราเนี่ยมันเป็นยังไงเนื้อหาใน part ไหนเราควรจะปรับควรจะเพิ่มยังไง
งั้นพี่เติ๊ดแปลหน่อยฮะ
เขาบอกว่า in face to face communications นะครับ a person at this level should be able to understand
เข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ เข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้
Simple questions and statements related to the responsibilities
คำถามธรรมดาธรรมดา
โอเคฮะ
อ๋อ
อ๋อมึงแปลให้เลยเหรอ
เดี๋ยวนะ ฟังอันแรกคือบอกว่า simple questions and statement related to the responsibilities of the job นั่นแปลว่าทักษะของนัดเนี่ยนะครับ สามารถจะสื่อสารในองค์กรการทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ
Hello
แล้วเขาก็ระบุด้วยนะครับว่า cannot usually read full sentences
ก็คือไม่สามารถอ่าน
ยังอ่านประโยคเต็มๆยังไม่ค่อยได้
ไม่
ก็คือเหมือนกับว่าเขาชี้จุดให้เราไปพัฒนาเพิ่มนะครับ
โอเค เฮ้ยผมคิดว่า listening ผมจะได้น้อยกว่านะ เอาจริงๆแล้วอะเพราะว่าพอมันอยู่ในลำโพงแล้วมันอะไรเนี้ยผมฟังไม่ค่อยค่อย
พูดเร็ว
ใช่
อันนี้เผื่อคนดูไม่รู้จริง ๆ ในห้องสอบอ่ะเขาทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะจะได้ใส่หูฟัง
ไม่
หรือเปล่า
เป็นลำโพงนะครับ
นะครับทุกคน
แล้วพูดทีเดียว คือคุณดูรูปปุ๊บเขาพูดมาต้องเอาให้เลยตอนนั้น
ได้สองร้อยแปดสิบ
จริงจริงจริงสองร้อยแปดสิบนี่คือน่าจะทำอาชีพอะไรได้บ้างครับ
สองร้อยแปดสิบก็เป็นข้าราชการได้แล้วนะครับเนี่ย
เป็นข้าราชการ
ข้าราชการไม่ใช่ตำแหน่งวิชาการนะครับ
ครับ
สองร้อยห้าสิบจนถึงสี่ร้อยจะได้เงินค่าภาษาเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยไม่ธรรมดานะ
อ่ะอุณาออกดีกว่าอุณาออก
ออกแล้วออกแล้ว
ออกได้เปิด อันนี้โอ้
อ่า
ไอ้มึงรีวิวหน่อยตอนที่มึงสอบที่มึงลงมาพูดอะมึงพูดอะไร
เอาผมผมผมพูดอย่างหนึ่งนะก็คือผมอะใช้หลักการเดา
ครับ
ในการวิเคราะห์
เอาโทษเดี๋ยวนะใช้หลักการเดาในการวิเคราะห์ด้วยนะเดากับวิเคราะห์มันไม่น่าอยู่ด้วยกันได้
มึงพูดไปมองกล้องไป
ผมจะบอกว่า
อยากรู้อารมณ์แบบนั้นบ้าง
ทำได้ห้าสิบคะแนนแล้วผมดีใจมากแล้วพูดตรงๆเลย พี่เอาดีๆอย่าอย่า
เยอะเยอะเยอะ
ผมทำได้ประมาณสิบข้อข้อละสี่คะแนนก็สี่สิบมั่วอีกประมาณสักร้อยข้อ
มา
ก็น่าจะได้ประมาณร้อยแปดสิบ เท่าไหร่ครับพี่เติ๊ด
และคะแนนที่บีได้ก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า
เยอะกว่าเยอะกว่าเฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยเรา
สิ่งที่พวกคุณคาดหวังอะคุณแบบกดตัวเองมากเกินไปเปล่า
ผมไม่ได้กด
จริงๆแล้วเราได้
แต่ผมพูดตรงว่าผมทำไม่ได้เลย
อ่า listening คุณได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ ส่วน reading ได้ เจ็ดสิบห้า สิ่งที่ทาง TOEIC เขาแนะนำคุณนะ ฝั่ง reading ที่คุณได้ เจ็ดสิบห้า นะเขาบอกว่าก็คือผมแปลง่าย
อ่า
อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้
ถูกต้องครับ
แปลง่าย
แต่น้อยมีทักษะการฟัง
อ่าแต่ว่าถ้าในฝั่งของ listening นะครับ ซึ่งได้เท่ากับนัดเลย
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็เหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกับนัดนั่นแหละ สามารถเข้าใจได้นะครับในสิ่งที่พูดคุยกันโอเคยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ผมว่าคุณยอดเยี่ยมนะ
ยอดอันนี้ผมไปยื่นราชการได้ใช่ไหม
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า ถ้าเกิดว่าคุณทำงานราชการคุณไม่ได้ขึ้นเงินเดือนนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะพี่
ต้องสองร้อยห้าสิบ
มันไม่ถึงไง
หลังจากนี้แหละสนุกแน่ครับคุณผู้ชมอันนี้คือสองคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในภาษาอังกฤษนี่คือสามคนที่มั่นใจ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่มั่นใจ
ผมผมไม่มั่นใจผมไม่มั่นใจ
ถึงแล้วนะครับที่ต้อง
เป่ายิงฉุบ
แพ้ก่อนแพ้ก่อน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบแอนแน่ทองเปิด
ไม่ใช่เขาชนะ
อ๋อ
ไม่เรียงเลยไหมอันนี้คือคนสุดท้ายเลย
หรอ
แล้วก็เรียงเลย
ได้ได้เรียงเลย
คน เรียงเลย
ฮึบเธอฮึบ
เต็มเลยเต็มเลยพี่มองตรงพี่มองตรง
มองตรง โอ้ข้างหลังเขียนยาวกว่านะคอมเมนต์ข้างหลังอ่ะ
กูกลัวหักจังเลย
ไม่ใช่ไพ่นายน้อง
โอ้โห
บอดกินไป
เขาพี่ชายของผมเขาได้เซตมาตรฐานไว้แล้วนะ
พี่ว่านะ
ทำไมไม่ได้สอบ
ได้สักแปดร้อยก็ดีใจแล้วนะเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วกัน
ซึ่งพี่เติ๊ดนะครับพี่เติ๊ดทำได้ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนครับ
สามารถที่จะทำงานที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะ เศรษฐกรหรือเศรษฐกรอาวุโสนะฮะ
อันนี้อันนี้ขนาดทำไม่ทันนะ
ไม่มันทำไม่ทัน
มาเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง
ข้างหลังเขาว่าไง
Essential or all speed คือแบบ เก่งอะ
ก็จริงก็เขาได้เกือบเต็ม อุ้ยอันอย่างอย่างอันเนี้ยชัดเจนมากเลยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าพี่เติ๊ดสามารถจะสื่อสารกับ native speaker ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ส่วน reading นะครับทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน
แต่อย่างแต่ว่าอย่างอันเนี้ย
ทำแปลหน่อยดิยากอ่ะอ่าน
ไม่เขาก็บอกว่าพี่เติ๊ดสามารถจะเข้าใจพวกเอกสารทางธุรกิจ
Description of frequency occurring event
ก็คือเหตุการณ์ที่เจอบ่อยๆ ก็สามารถจะเข้าใจคำอธิบายเหล่านี้ได้
ได้แปดร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ขอบคุณครับ
สุดยอด ถือว่าเยอะสำหรับการสอบครั้งแรกด้วยนะสำหรับคนที่ทำทำไม่ทันแล้วได้ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า
สมัครงานที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เลยนะฮะตอนนี้เป็นนักเศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์ฝ่ายต่างประเทศ
สองคนสุดท้าย อันนี้คือตัวตึง
เรามาที่สมัครก่อน เย็ดเค
เฮ้ย
เก่งเว้ย
พี่อันเนี้ยถ้าเก่งเนี่ยมาเอาแล้ว ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง
ไม่ธรรมดา
ผมได้ประมาณร้อยร้อยเก้าสิบข้อได้ครับ แต่ว่าที่
คะแนน
เท่าไหร่คะแนนได้
อ๋อ ถ้าคะแนนผมได้ผมน่าจะได้ประมาณหกร้อยครับ
และคะแนนที่สมัครได้ก็คือ หกร้อยสี่สิบ เกิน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 
แม่ผมทำได้แล้ว
มากมึงเก่งนะเว้ย
สูงสูงสูง
จริงเหรอผม
สูงนะ ของคุณ listening คุณได้ สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับทำได้ยอดเยี่ยม แล้วก็ reading สองร้อยเจ็ดสิบ ผมเข้าใจว่า reading ในพวกเราทั้งหมดน่าจะไม่ทันสักคน
ครับ
ซึ่งด้านหลังนะครับ listening everyday personal and job related area เรื่องต่างๆ ในชีวิตแล้วก็เกี่ยวกับการงานเนี่ยเข้าใจ ส่วน reading นะครับ ในสถานที่ทำงานนะครับ สมัครเนี่ยสามารถเข้าใจ routine memo messages แบบว่าอาจจะเป็น deadline เนี่ยต้องส่งงานที่ชั้นวันนู้นวันนี้ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
memo massage
message ไอ้เหี้ยกูมือหายเมื่อยเลย
ประมาณนี้ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
ครับ
คุณสามารถนะครับเป็นเลขานุการห้องสมุดได้แล้วตอนนี้ปตทปตทคุณก็ได้
หกร้อยสี่สิบ โอ้โห คุณไปทำปตททุกตำแหน่ง เช่นบัญชีการตลาดนักวิเคราะห์วิศวกรคุณทำได้ทั้งหมด โอเค เรามาดูมือวางอันดับหนึ่งของพวกเราดีกว่า
ใหญ่ใหญ่ขนาดนั้น
ไม่ใหญ่ขนาดอะไรอะสิ่งที่ทอมพูดว่า เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาพูดอยู่ในหลายคลิปของเทพลีลาแบบใครที่ติดตามคุณจะเห็นเขาโปรยอยู่ในทั่วๆช่องเทพลีลา
ใช่ครับ
ทุกครั้งที่เขาไป What is this word เนี่ยเขาจะพูด
มันจะมีประเด็นนี้ขึ้นมา
ครั้งต่อไปถ้าอ่ะอันเนี้ยถ้าไม่ถึง เก้าร้อยห้าสิบ ครั้งต่อไปผมจะพูดคะแนนที่ได้วันนี้ ผมอ่ะผมว่าแปด
เฮ้ยพวกเรามามุงมามุง
ผมว่าแปดไม่ถึงเก้าคะแนนเนี่ยมันก็เป็นแค่ตัวเลขนะครับ
นี่อ่ะแล้วบอกว่าไม่บอกไม่ถึงเก้า
ไอช่วงท้ายๆอ่ะคือมันเหลือเยอะมากไม่ทันแล้วก็พยายามดูไวๆน่าสักแปดร้อย <laughs> น่าจะได้สักแปดสักแปดเนี่ยดีใจแล้ว
คะแนนรวม TOEIC ที่จักริดทำได้ก็คือ แปดร้อย สามสิบ ครับ
เฮ้ยทุกคนมากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ
ก็สบายใจอยู่
listening ได้เหรอครับ listening
อ๋อ listening ได้ สี่ร้อยสิบ ครับ แล้วก็ reading ได้ สี่ร้อยยี่สิบ
โอ้ย
ไม่ธรรมดา
Some discussion on topics เรื่องที่สนใจ
social issue ต่างๆ สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นในภาษาอังกฤษได้
ส่วน reading เนี่ย
ของผมจะมีที่เพิ่มมาคือ separate the main ideas and details
เฮ้ย แต่ว่า reading คุณคุณต้องมาสอนผมนะคือจริงผมรู้สึกว่า reading อันนี้คือเยอะมากเลยนะเว้ย
ใช่
reading ได้ สี่ร้อยยี่สิบ อ่ะ
ถูก
พี่เป็นคนเดียวนะที่พี่ได้ reading เยอะกว่า เยอะกว่า listening อ่ะ
ใช่
เฮ้ยทุกคนทำดีมากนะครับ ขอให้ทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
ก็ฝากทุกคนนะครับ ถ้าใครที่สนใจภาษาอังกฤษแหละ คือภาษาอังกฤษมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่ว่าเราจะทำงานอะไรนะครับ ต่อให้ในการทำงานนั้นจริง ๆ แล้วเราจะไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่เราจะเอาภาษาอังกฤษมาใช้เพื่อพัฒนาตัวเองได้ หาข้อมูลต่างๆได้
ผมเชื่อว่าภาษาอังกฤษมันควรจะอยู่ใน self improvement ของเราอะเวลาเราวางแผนว่าเราจะพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรบ้าง ภาษาอังกฤษควรจะอยู่หนึ่งในนั้นครับ
ใช่ครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ
ให้ไปงานหนังสือฮะ
งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ สิบถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับไปเลือกดูกันได้ ใครที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษก็หนังสือเรียนภาษาอังกฤษก็มีให้เลือกเยอะแยะ
มีแนะนำไหมครับ
นี่อะไรนะ
มีครับจาก A Cup of English ก็มี
ใช่ซึ่งสามารถมาอุดหนุนได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีมาวางขายที่บูธ Avocado Book ด้วย แล้วก็อีกอันนึงจะอัปเดต พูดถึงภาษาอังกฤษครับ หนังสือเล่มใหม่ Avocado Book เป็น bilingual
จริงป่ะ
ผมทำเป็นนิยายที่มีทั้ง part ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
อ๋อ มีภาษาไทยและภาษาอังกฤษอยู่ในหนึ่งเล่ม
ชื่อเรื่องว่า Let them see us let them fear us our love is a rebellion they cannot crush
หุยความหมายโคตรดีอ่ะ
นี่ชื่อเพลงของ No One Else เนี่ย ซึ่งสิ่งนี้สามารถไปหาซื้อได้ที่ปุ่ม View Product ที่อยู่ในคลิปนี้ แล้วคุณซื้อไปได้เลย
เฮ้ย
งง งง
ได้เลยได้เลย ถ้าซื้อตอนนี้เนี่ยลด สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค ได้
ครับ
แล้วก็อะไรอีก อ๋อ เร็วๆนี้ เร็วๆนี้นะครับ จะมีบอร์ดเกมคำต้องห้ามเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
โอ้ เฮ้ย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 
ซึ่งจะถูกออกแบบมาเพื่อให้แบบเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะเลย คือคำมันจะง่ายมากๆอ่ะ คือเราเชื่อว่าการพูดภาษาอังกฤษการเรียนรู้ที่ดีก็คือ การที่เราใช้มัน
ใช่ครับ
ขอแค่พูดแค่ฟัง
โอเค
แค่นี้ TOEIC คุณก็อาจจะสูงขึ้น
กลับมาได้สุดยอด
ใช่ครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมไปช่วยทำอยู่ที่มูลนิธิแห่งหนึ่งชื่อว่ามูลนิธิหนึ่งอ่านล้านตื่นครับก็เป็นมูลนิธิที่เราจะรับบริจาคเงินนะครับ เพื่อนำเงินตรงนี้ไปเป็นทุนจัดซื้อหนังสือให้กับนักเรียนในชนบทและนักเรียนที่ขาดแคลน ซึ่งมีทั้งที่เราซื้อหนังสือให้เขากับที่เราให้งบเขาแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยมาเลือกซื้อจากในงานหนังสือเองก็เชิญชวนทุกคนนะครับมาสนับสนุนมูลนิธินี้ได้
อันนี้ดีมากนะครับมูลนิธินี้ผมอธิบายเพิ่มเติมคุณดูอย่าเพิ่งเบื่อนะปกติเวลาเราบริจาคหนังสือเราก็บริจาคไปตามโรงเรียนหนังสือที่เราไม่ใช้อยู่ที่บ้านบางทีหนังสือการลงทุนไปอยู่ในโรงเรียนประถมนี้
จริงครับ
อาจจะไม่ work
มันไม่เกิดผลลัพธ์อะไรแต่มูลนิธินี้เขาต้องการส่งหนังสือไปให้ถูกคน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะเป็นการบริจาคที่แบบสมเหตุสมผ ล
ครับ
คนที่ได้ประโยชน์คือน้องๆที่รับบริจาคได้ประโยชน์สูงสุดจริง
ได้ใช้จริงๆได้ใช้
ครับผม
ๆใช่
จริงๆ
ใช่ครับก็เชิญชวนทุกคนมานะครับที่บูธของมูลนิธิหนึ่งอ่านล้านตื่นในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครับตรงนี้ก็จะมีหนังสือจากสำนักพิมพ์ต่างๆมาวางขายที่นี่แล้วก็นำรายได้ทั้งหมดเข้ามูลนิธิด้วยไม่หักสักบาทเลยนะครับเข้ามูลนิธิทั้งหมด
อ๋อไม่หักเลยไม่ได้ไม่ได้เป็นส่วน
ใช่ครับใช่ครับ
คลิปนี้นะครับรายการพาน้องไปเราก็จะเราที่ผ่านมาเราพาไปเยอะแยะหมดแล้ว
ครับ
เอาจริงก็คือเริ่มเริ่มนึกไม่ออก
อยากให้เราพาน้องไปไหนพิมพ์บอกมาได้
เออพิมพ์บอกไว้ที่ด้านล่างนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา